และสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่มองหาไอเดียเก๋ๆในการที่จะเอาโคมไฟไปประดับบ้านแล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่ร้านนี้ MJ Lamba Design นั่นเองเขามีโคมไฟแปลกๆเก๋ๆไม่ซ้ำแบบใคร อาจจะเป็นแค่หนึ่งเดียวในโลกเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าว่าเขาได้ไอเดียแบบนี้มาจากไหนกันเข้าไปเลย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อจิ๊บค่ะ
ค่ะ เห็นไอเดียแบบแปลกๆเก๋ๆที่แบบว่าโคมไฟที่นี่แล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าแบบอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นความชอบส่วนตัว
อ๋อรู้สึกยังไงเวลาแบบว่าเห็นโคมไฟแปลกๆสวย
รู้สึกมีความสุขนะที่เราได้เห็นแสงสว่างใช่
ๆมันให้อารมณ์ใช่ไหมโอ้แบบว่าแต่ละห้องเนี่ยมันก็ใช้โคมไฟที่ให้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้มีที่มาที่ไปไหมโคมไฟอันแรกเนี่ยเป็นยังไงหรือแบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้ยังไงบ้าง
มีค่ะงั้นชมกันเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
จ้า
ตัวไหน
ตัวนี้
โอ้ยอันนี้ขายปะเนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้ขายค่ะ
เอามาให้ชมเฉยๆว่านี่เป็นที่มาที่ไปของโคมไฟสวยๆแปลกๆเก๋ๆที่นี่
แรงบันดาลใจที่เราชอบโคมไฟคือตัวนี้ชิ้นแรก
ค่ะ ทำไมถึงชอบเขาอะ
วัสดุตัวนี้ค่ะเป็นหนังอูฐ
ค่ะ เป็นหนังอูฐ
ใช่
ไอ้ที่เดินในทะเลทรายมี
ใช่ถูกต้องค่ะ
หนกโหนกเนี่ยนะอ๋อเหรอค่ะ โอ้เพิ่งรู้นะว่าแบบสามารถทำมาจากหนังสัตว์ได้ด้วยโคมไฟ
ได้
ค่ะ แล้วตัวนี้ได้มายังไง
ตัวนี้ได้มาจาก บ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
อืม
ค่ะมาดูในเรื่องของโคมไฟร้านนี้บ้างดีกว่า อันนี้คือเป็นทำเอง ไม่ได้ไปแบบว่าไปนำเข้าไปเพราะอะไรไม่ได้ซื้อมาขายไปจากที่ไหน
ก็มีทั้งซื้อมาขายไปแล้วก็ทำเองด้วยค่ะรับออเดอร์เองด้วยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อได้
ค่ะ อืม ค่ะ อาจจะแบบว่าดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้วแต่หาที่ผลิตมาติดต่อที่พี่จิ๊บได้นะคะตัวไหนขายดีที่สุดเอางี้ดีกว่า
จ้า จ้า ตัวไหนขายดีที่สุดขายดีเกือบทุกตัวนะจริง
หลายๆตัวก็ได้ แหน่ แหน่จริงว่าแต่มันสวยจริงๆมันสวยจริงๆแล้วที่แบบภูมิใจนำเสนอที่สุดล่ะ
ๆตัวนี้เลยค่ะ
ตัวไหนตัวไหน
นี่เอาตัวนี้เป็นแสงไฟตัวนี้
ไหนอ่ะนี่เหรอ
จ้า
เอาทำไมถึงภูมิใจนำเสนอมากกว่าตัวอื่นๆล่ะคะ
ตัวนี้ทำมือค่ะทำมือแล้วก็เชื่อมมือที่สุดเลยเชื่อมทำมือใช่
เฮ้ย จริงเหรอ โอ้โห อย่างนี้แบบว่ามันก็ให้ความรู้สึกที่แบบไม่เหมือนกับตัวอื่นเนาะอย่างนี้เนี่ยเอาไว้ที่ตรงไหนดีที่สุดอะคะแบบว่ากับรูปลักษณ์ของรูปทรงของโคมไฟแบบเนี้ย
ตัวนี้แนะนำไว้ตรงในบ้านนะ ไม่แนะนำไว้
อืม
outdoor ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ตรงนี้มันจะกันน้ำแล้วก็ใส่ไว้บริเวณที่
อ๋อ ค่ะ
เด่นๆก็ได้
อืม
ใช่ จะไว้ในห้องนอนห้องรับแขกได้แล้วแต่ความต้องการ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีแบบว่าเก๋ๆแปลกๆมีตัวไหนไหมคะที่อยากนำเสนอเป็นพิเศษ
ตัวนี้
ยังไงอุ้ยแต่แปลกจริงๆอะ
เหมือนตะเกียงไหมคะ
อ๋อ
ตัวนี้ถ้าใส่วัตต์ที่แรงกว่านี้แสงก็จะออกตามช่องรูๆข้างบนนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ใช่
อ๋อ
แต่นี้ใส่แค่ 3 วัตต์ไฟ
นี่ ค่ะเออมันก็จะช่วยทำให้สว่างขึ้นโอ้แปลกจริงๆ แล้วอย่างที่เป็นแบบเป็นโลหะอย่างเงี้ยก็เป็นตะเกียงเหรอ
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้ก็คือโคมไฟค่ะเทียนเรียบร้อย
โหตัวนี้นี่ความคงทนเป็นยังไงบ้างคะ
ความคงทนไหมวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะคะแต่เนื่องจากว่าลูกค้าบางรายบอกว่าคล้ายๆกับถังใส่น้ำผึ้งหมีภู
ค่ะ เออ <laughs> เหมื
ใช่ค่ะ
อน ค่ะตัวนี้นี่คือเราทำเองหรือว่ายังไง
ตัวนี้เป็นงานนำเข้ามาค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่นำเข้ามา
โอ้โหจากประเทศอะไรเอ่ย
ตัวนี้ ในเอเชียนี่แหละค่ะแต่ขอ
อ่ะ อ่ะอุบไว้ก่อนเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าไม่ได้มีขายแบบดักดื่นนะ
อุบนิดนึง
ไม่ได้แบบว่าไปเจอตรงนู้นก็อุ๊ยแบบเดียวกันแบบเดียวกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้ามาซื้อเข้ามาหานะคะ
ใช่
มาที่ร้านนี้ได้ร้านเดียว
ใช่
นะ แต่ว่าปกติแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าหลอดไฟเนี่ยเวลาเปิดปิดเนี่ยก็คือใช้มือกดใช่ปะกดสวิตช์ แต่ว่าตอนนี้มันมีหลอดไฟที่แบบว่าไม่ต้องใช้มือกดสวิตช์
ใช่
ใช่ไหมร้านนี้มีร้านอื่นไม่มีหรือมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ร้านนี้มีตัวไหนอะคะ
จ้ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ
อ่าเอาไปทำไมคะเนี่ย
ตัว
เอารีโมทอ่ะรีโมทเปิดหลอดไฟอ่ะอ่ะอ่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากต้องการให้หมุน
ค่ะ
ไฟปกตินะคะ
อุ้ย เฮ้ยเก๋ อ่ะ
สว่างไปไม่ชอบ
ค่ะ
โอเค
ให้มัน drop ความเข้มของแสงได้อีก
ใช่ค่ะ ไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ก็
ค่ะ
มีสีสันนิดนึง
โอ้โห
ไม่อยากให้หมุนหยุดได้
ไงล่ะอึ้งไปเลยทีเดียวคุณผู้ชมไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่อยากใช้ก็ปิดไปเลยค่ะ
อ่ะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้หลอดไฟสวยๆเก๋ๆไม่ซ้ำแบบใครบางตัวนำเข้ามารับรองเลยว่าหาที่ร้านอื่นไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นใครอยากได้ไอเดียดีๆไปแต่งบ้านพลาดไม่ได้ที่ร้านนี้นะคะค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่กำลังติดตามอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเชฟตัวน้อยของเราจะมีเมนูอร่อยอะไรมาฝากกันแล้วก็ห้ามพลาดค่ะกับเมนูเด็ดเมนูเด็ดค่ะ
เมนูเด็ดเมนูเด็ด
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเบบีจะมาทำเมนูยำแตงกวาไข่ต้มค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ มีไข่ต้มค่ะ กุ้ง น้ำมะนาว น้ำเชื่อม น้ำปลา หอมแดงค่ะ แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราใส่มะเขือเทศค่ะ ตามด้วยแตงกวาค่ะ หอมแดงค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำมะนาวค่ะ กุ้งค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเทไปบนจานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ
เมนูเด็ดเมนูเด็ด
โอ้โหแหมคุณผู้ชมค่ะน่าเสียดายจังเลยนะคะที่เวลาของรายการลาบ 11ของเราในสัปดาห์นี้หมดลงแล้วค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์ค่ะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง OneRescueLiveTV เตือนภัยนั่นเองค่ะซึ่งออกอากาศในระบบ C band จานดำช่อง 191 นะคะเอาละค่ะสัปดาห์หน้าขวัญจะพาคุณผู้ชมไปชิลชิมช็อปที่ไหนห้ามพลาดค่ะกับรายการลาบ 11 วันนี้ขวัญและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ